ทุกคนเราอยู่ที่โกเนียวค่ะทุกคนจ๋ามุมตรงนี้จะเป็นพระพุทธรูปนาคปกทางขึ้นโบสถ์เทวดาสร้างหนึ่งเดียวในโลกทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะขึ้นตรงนู้นเนาะทางขึ้นมันมีสองทางทุกคนจ๋าคนที่มาวัดเนี้ยจะได้สัมผัสภาคพื้นดินอยู่ตรงนี้ค่ะภาคพื้นดินนะฮะหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นกุฏิพระแต่ถ้าข้างบนนี้จะเป็นโบสถ์เทวดาสร้างก็ต้องขึ้นไปหน่อยนึงอาจจะหืดหอบสัญญาณเน็ตอาจจะแบบว่าเบาลงนะฮะทุกคนจ๋านี่คือโกเนี้ยวเดี๋ยวเดินจากโกเนี้ยวกาแฟสดไปทุกคนบรรยากาศดีมากเลยอ่ะชอบมากเลยโกเนี้ยวกาแฟสดเป็นคาเฟ่ร้านค้าที่แบบว่าเป็น ในดวงใจเลยนะทุกคนเนี่ยสมัยเด็กๆเราก็จะมีแบบนี้ด้วยนะนี่ของลงของเล่นใกล้โรงเรียนเนี่ยทุกคนจ๋า จะเป็นแนวแบบนี้อ้ายน่ารักจังเลยทุกคน นะฮะมีประทัดเล็กๆนะฮะ นี่ฮะ ให้ดูอีกสัก อี พี หนึ่งทุกคนจ๋าตรงนี้จะมีเต่าให้เป็นกิมมิคค่ะ นี่ฮะเต่าญี่ปุ่นทุกคนจ๋า อ่า อันนี้ตัวพี่ค่ะ นะฮะดูบรรยากาศสินั่งกินได้ take away ได้ทุกคนสวยงามมากข้างบนนั้นจะเป็นนั่งได้ด้วยเหรอครับอ๋อ ข้างบนนู้นเนี่ยทุกคนจ๋ามันสวยงามมากเลยทุกคนครับบรรยากาศคาเฟ่น่ารักมากเป็น สุดๆทุกคนดูสินะฮะเราไปถ่ายไหมเห็นวิวโอ้ยนี่ค่ะเขาก็มานั่งข้างบนได้เนี่ยอ๋อเลิศมากทุกคนจ๋าเป็นห้องทำงานได้เลย co-working สวยงามทุกคนเลิศมากไปเดี๋ยวเราขึ้นเขาด้วยทุกคนพาขึ้นเขาไปดูโบสถ์เทวดาสร้างกัน เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะ check out ออกจากกาแฟโกเนียวทุกคนจะจะขึ้นบันไดไปเนี่ยค่ะพระนาคปกนะฮะโบสถ์เทวดาสร้างข้างบนจากนี้ให้เก็บบรรยากาศร้านน่ารักมากแต่จะมีสองย้ำอีกทีหนึ่งจะมีสองสองส่วนนะฮะข้างบนจะเป็นแอร์ฉ่ำๆข้างล่างก็จะเป็น open air ข้างล่างตรงนี้ค่ะทุกคนจ๋า น่ารักมากเลย ทุกคนนี่กาแฟโกเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเนาะมีทางขึ้นตั้งสองสามทางเนี่ยจริงๆวัดจอมคีรีนาคพรตเนี่ยโกเนียวก็อยู่ตรงนี้เลยเดินขึ้นตรงข้างหน้าก็จะเป็นทางขึ้นโบสถ์เทวดาสร้างจะว่าไปวัดจอมคีรีนาคพรตก็อยู่ระหว่างค่ายจิรประวัติกับสะพานเดชาติวงศ์ทุกคนเดินมาจากบ้านติดดินนะทุกคนสบายๆข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆเดี๋ยวเราพาขึ้นไปเนาะไปตามมาทุกคน นี่เขาลงมาจากวัดนะฮะจากในส่วนของบนเขาภาคพื้นเขาภาคเชิงเขาทุกคนไปตามมาจริงๆช่องที่เราถ่ายอยู่เป็นช่องหลักนะฮะโฆษณาเข้าปังๆมาตลอดแต่ตอนนี้รู้สึกมันจะปิดกั้นไม่แน่ใจว่าเราลงคลิปไปบางทีมันมีเสียงเพลงอะฮะเล็ดลอดเข้ามาในคลิปมันก็เลยแบนเรามันก็เลยไม่ไวรัลเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเราสู้ค่ะเดี๋ยวมันก็เปิดค่ะแต่ในช่องนี้เริ่มดีขึ้นทุกคนจะมีสองช่องนะครับทุกคน เดี๋ยวจะงงว่าทำไมส่งโพสอะไรกันนักกันหนาเราก็ต้องขยันโพสสิคะ ใช่ไหมครับทุกคนไปอุ้ยหอบเลยนะเนี่ย แต่อากาศดีผีเสื้อสวยมากทุกคนดูสิ นี่ ดอกไม้ป่า อ๋อนี่ไงทางขึ้นอีกทางหนึ่งตอนเช้าเราขึ้นทางนี้จำได้ไหม แล้วขึ้นตรงนี้ไปนั่ง สัญญาณเน็ตดีแท็กห่วยแตกมากขอบอกขึ้นมาเขาตรงนี้ก็แต่ไม่ได้เขาเนินธรรมดาเหมือนกันนะสูงอยู่นะสัญญาณมันก็อาจจะไม่ดีค่ะทุกคน นี่ครับทุกคนขึ้นมาแล้วจะเห็นสะพานเดชาติวงศ์เขาคีรีวงศ์อยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับ โกเนียวอยู่ข้างล่างนี้เลยทุกคน หอบเลย เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหมครับ ตรงสะพานเดชาแล้วเราเลี้ยวขวาไปตรงเกาะยวนใช่ไหม ก็จะเป็น บ้านติดดินนะครับทุกคน ไปเดินไปดูโบสถ์เทวดาสร้างกัน หอบเลยนะจ๊ะ หืมอร่อยมากโกเหนียวสุดยอด <coughs> อร่อยมาก มีประวัติวัดจอมคีรีพจน์ด้วยทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะจะมีประวัติบอกหมดเลยทุกคนจ๋า Historically, it was built as a temple around fourteen seventy-two and was granted the land in fourteen eighty-seven เนี่ยฮะจะบอกเมื่อก่อนจะชื่อวัดลั่นทมอ๋อเนี่ยต้นลั่นทมเต็มเลยเมื่อก่อนเขาชื่อวัดลั่นทมแต่ว่าชาวบ้านมักจะเรียกว่าวัดเขาก็คือวัดเขาบวชนาคทุกคนจ๋าแล้วก็ในหลวงรห้าเคยเสด็จประพาสต้นนะฮะทุกคนก็เลยประทานพระราชทานชื่อว่าวัดจอมคีรีนาคพรตทุกคนไหนจ๊ะไปไปดูโบสถ์เทวดาสร้างกันที่เขามีประวัติว่าเทวดามาสร้างจนเสร็จเลยตอนแรกยังไม่เสร็จดีทุกคนชาวบ้านสร้างค้างเอาไว้แล้วปรากฏว่ากลับมาอีกวันหนึ่งเทวดามาสร้างเสร็จเลยเป็นตำนานเล่าที่ชื่อว่าโบสถ์เทวดาสร้างที่แบบเป็นหนึ่งเดียวของโลกเลยทุกคน จ้า อย่าเสียงดังสิลูกนี่โบสถ์เทวดาสร้างอยู่ข้างหน้าเราแล้วทุกคนสวยมากทุกคนครับนี่ นะครับ เห็นยอดเขาวัดคีรีวงศ์อยู่ด้านหน้าด้วยแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงนี้แล้วก็ พระนาคปกอยู่ข้างหน้าเราทุกคนไม่กัดนะลูกนะ นะครับ สุดยอดครับทุกคน นั่นกาแฟโกเนียวเห็นอยู่ตรงนั้นเลยทุกคนเห็นไหม กาแฟโกเนียว สะพานเดชาติวงศ์ ข้างหน้าเรานะ ลงสะพานแยกเดชาใช่ไหมก็จะถึงวัดสตรีนเออโรงเรียนสตรีนครสวรรค์เดินสามร้อยเมตรก็ถึงบ้านติดดินค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากส่วนซ้ายเออขวามือของเรานี่ก็จะไปสถานีรถไฟหนองปลิงก็คือนครสวรรค์นั่นเองทุกคน นี่ครับ โบสถ์เทวดาสร้างทุกคน เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหมครับตรงนั้นจะเป็นที่ตั้งของตะวันแดงแล้วก็เกาะยวนแล้วก็ บ้านติดดินทุกคน ว้าวแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากนี่คือเมืองปากน้ำโพ เขาคีรีวงศ์อยู่ข้างหน้าเราทุกคนต้นสักใหญ่มาก นี่ฮะทุกคนโบสถ์เทวดาสร้าง อ๋อเข้ามาแล้วเย็นร่มรื่นทุกคน ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จที่นี่วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยเก้าทุกคนแต่วันนี้วันที่สิบห้าทุกคน แต่พระองค์ท่านเสด็จเมื่อสองพันห้าร้อยเก้า วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนโห ทุกคน หลวงพ่อปุ้ยเหรอครับ เป็นโบสถ์ขนาดย่อมนะครับไม่ใหญ่มากทุกคนน่ารักฮะ หลวงพ่อปุ้ยนะครับทุกคนพระพุทธรูปเรือนแก้วศิลปะสุโขทัยนะครับสุโขทัยตอนต้น เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนเห็นเมืองไหมครับนั่นสะพานเดชาติวงศ์ เดี๋ยวให้ดูชัดๆทุกคน นี่ครับ สะพานเดชาติวงศ์